สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเนาะเฝ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ตำเล่าอาจารย์ทันแหลกเพิ่นเลยนะคะ พี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะแนวทางนี้เรานึกว่ามันเพิ่นสิมาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะยายไพกำลังสิอัดคลิปเลื่อนเบิ่งนะคะ เจอก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าหนุ่มสุพรรณค่ะพี่น้องคะหนุ่มสุพรรณบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดกับแปดนะคะพี่น้องเด่นเจ็ดและแปดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์อ่าแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางผู้ใดมักแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ลงให้แล้วเด้พี่น้องตาเก่าหนุ่มสุพรรณเพิ่นจะมาแต่เช้า มื้อนี้มันบ่ลงให้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปูตำลาวมื้อนี้เด่นสองนะคะ เน้นสอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด หก สอง เจ็ดมักกระจวดสำหรับแนวทางของแอดปูนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ เอ่อ เป็นแนวทางของแอดน้ำพุเนาะเพิ่นบอกว่าลาวเม็ดเดียวหกแปดสามนะคะ สามหกกับแปดสามถ้าถ้าถ้า ถ้าถ้าถ้า พี่น้องทำมักสามเอาไว้เอาสามเอาสามไว้หน่วยบนนะคะ พี่น้องคะเอาสามไว้หลักหน่วยบนนะพี่น้องเด้อถ้าถ้าพี่น้องมักสาม เอาสามไว้หน่วยบนเด้อค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนนะคะแอดการ์ตูนงวดที่แล้วเขาหกแปดนะจ๊ะแปดหกน้องวันนี้เด่นเจ็ดกับหกนะคะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะพี่น้องถ้ามักสามอ่าอ่าอ่าวันนี้นะคะ ถ้าหวยถ้ามื้อนี้มีสามสามจะอยู่หลักหน่วยบนตามเล่ามื้อนี้เนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่แหละเพิ่นบอกว่าเจ็ดกับแปดเด้อมื้อนี้เด้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้ะแอดสูตรนี้นะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าข้างเทิงชนหกกับสองเนาะจ้ะหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกอ่าแปดสองนะคะราคาข้างล่างอยู่ที่แปดกับเก้าเนาะจับคู่แปดเก้ากับเก้าหาว่าซั่น ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์มาคำแต่ว่า ได้มาให้หลายอาจารย์อยู่ได้พี่น้องนะคะผู้นี้สำหรับผู้ใดเป็น เอฟ ซี อาจารย์เสน่ห์วันนี้ไม่มานะคะพี่น้องคะอ่าวันนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดมิสเตอร์บอลว่ามื้อนี้เด่นสี่เน้นหกสี่กับห้าสี่เนาะจ้ะแปดหกสี่สำหรับแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสิบเก้าเนาะตำราวันนี้สั้นมาได้บนล่างเด่นหกกับเจ็ดนะคะพี่น้องหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสำหรับของแอดสิบเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายหนุ่มเนาะค่ะ นายหนุ่มเราบอกว่ามื้อนี้เด่นศูนย์กับหกฟันหก หก สาม สอง หกเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดชายกูดเอ่อแอดชายกูดว่าซั่น ของแอดหนุ่มเนาะค่ะเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะแอดเลนโบไฮมามาเบิ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้งวดที่แล้วก็เข้าได้แอดเลนโบเข้าดีเด้พี่น้องค่ะผู้ใดมีอ่าตัวจับดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมีอ่าตัวจับดีเอาเอาใส่ของแอดเลนโบได้เนาะจ้าเด่นสอง สาม สี่เนาะถ้าเบิ่นก็สอง สอง สาม สาม สี่ สี่มือมื้อนั้นเข้าสี่ สี่เนาะ แอดเลนโบเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง พ่อนปิดนกให้เนี่ย อันนี้เป็นแนวทางของแอดกอนเกมนะคะพี่น้องคะแอดกอนเกมไฮมามื้อนี้แอดกอนเกมบอกว่ามื้อนี้เด่นนะคะเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าเนาะ เอาแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะมีเก้า เจ็ด เก้าอ่าเก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของอ่า แอดกอนเกมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นอยู่ที่อ่าศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์นะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งนะคะข้างบนศูนย์ หนึ่งข้างล่างศูนย์ สี่ว่าสั่นพี่น้องจ้าค่ะผู้ใดเห็นงบหน่อยก็จวดจ้าศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์เด้อพนาพี่น้องค่ะเอามักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรของเพิ่นตัวนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์นิวัฒน์เนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นสามกับแปดฟันสามว่าสั่นเพิ่นเน้นสาม เก้า สาม แปดและแปด เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเอามักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นมักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยว่าเนาะ อ่าส่วนมากก็ ตำลาวได้มากค่อยๆก็หาลังมือกับบ่อาจารย์เก่าเนาะพี่น้องเนาะหาลังมือกับอาจารย์เก่าอ่าเก่ามาให้นะคะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์เก่าๆก็ดีแล้วเนาะเพิ่นลงแนวทางให้เฮาประจำนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเพนแพนพารวยเนาะมื้อนี้เด่นสี่ว่าซั่นแอดเพนแพนว่าหก หนึ่ง สี่ สองเนาะจ้ะหก สี่ สอง หนึ่ง สี่ สองนะคะสำหรับอ่าเน้นสี่ สองสำหรับแนวทางตำลาวแอดเพนแพนพารวยเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าไพ่ตาเทพเนาะไพ่ตาเทพบอกว่าเด่นมือนี้อ่าเพิ่นบอกว่าเด่นสามกับเจ็ดเนาะค่ะห้า สาม เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้าเนาะค่ะห้า เจ็ด แปดกับแปด ห้า สามนะคะพี่น้องยายไพ่ขอย้ำเด้อพี่น้องถ้าสามมาเนาะถ้าสามมาสามจะอยู่หลักหน่วยบนว่าสั่นพี่น้องเอาลองเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะแนวทางของแอดเจเน็ตเนาะตำลาวมื้อนี้เด่นแปดกับเก้าฟันเก้าว่าสั่นเอาชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางอ่าอันผู้ใดแนวทางเพิ่นหลายไก่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อยายไพ่บ่ได้อ่านให้นะคะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ถ้าบ่มีศูนย์จวดจ้าด <laughs> จวดจ้าดศูนย์ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆจังซี่ล่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะลุงนินบอกว่ามื้อนี้ ลุงนินบอกว่าเด่นสามกับสี่นะคะมื้อนี้ สองแปดสาม หกสองสาม แปดสี่สองเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าสองสาม สี่สอง สี่สามและสี่หก สามแปดและสี่แปดนะคะถ้าเป็นเบิ่นกับสองสอง สามสามสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยยายไพ่บ่ได้เข้ากลุ่มเนาะพี่น้องถ้าเข้ากลุ่มก็อันนี้อยู่เพราะว่ายายไพ่เข้ากลุ่มแล้ว ก็ยายไพ่เสียตังค์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่น้องก็บ่ได้ให้อิหยังยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้เอามาให้นะคะ แนวทางของลุงนินเนาะ มาเบิ่งค่ะแอดสมัยแล้วบอกว่ามื้อนี้เด่นศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดเน้นศูนย์ เก้าก็ศูนย์ หกเนาะจ้ะอ่าและเก้าหก หกศูนย์ เก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเบิ่นก็เก้าเก้า หกหก ศูนย์ ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าห้าสามเจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะเน้นสามเจ็ดกับเจ็ดเก้าสำหรับแนวทางของอันแอดเล็กสมศักดิ์นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหลาเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับสองนะคะเจ็ดสอง เจ็ดเก้าและสองเก้านะคะอันนี้แอดดุยพระลันนะคะพี่น้องคะอ้าวแคปหน้าจอมีสี่โตสามโตและสองโต บ่หลายนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดดุยพระลันเนาะไผมักแนวทางของแอดดุยพระลันก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์วันนี้ว่าสั่นเลขเพิ่นกับเข้าดีเด้พี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นสี่ว่าสั่นพี่น้องค่ะเด่นสี่เพิ่นบอกว่าสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเนาะค่ะสี่สอง สี่สาม สองสี่สามสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะไผมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นเจเอียงว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าบนกันล่างเด่นสามกับสี่ฟันสามนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะเซียนพยัคฆ์บอกว่าจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องเซียนพยัคฆ์บอกว่าเลขเด่นวันนี้ว่าสั้นอ่าเด่นสองกับสี่นะคะ ถ้าสองมาก็จะเป็นอ่าสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดถ้าสี่มาก็จะเป็นสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะสำหรับแนวทางของอ่าเซียนพยัคฆ์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยนะคะแอดบักหำหน่อยบอกว่ามื้อนี้เด่นสาม สามสอง สามสี่ สามห้าว่าซั่นวินสอง สาม สี่ ห้าสำหรับแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าคนไทยหัวใจสิงค่ะพี่น้องคะคนไทยหัวใจสิงเพื่อนบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยนะคะแคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มีสองโตและสามโตเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นมักกระจวดจาดฟาดบึมได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ตะวันทอแสงนะคะเด่นสามกับหาพี่น้องจ้าแคปหน้าจออ่ะแม่ไพ่ขยายให้แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมใดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลย เอาเป็นเลขตาราง <laughs> มาเบิ่งค่ะ เป็นแนวทางของแอดพีรพัฒน์นะคะพีรพงศ์ว่าสันดอกพี่น้องอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดรองหกเนาะเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะ แอดฟินิกบอกว่าเด่นสองกับหกถ้าสองมาก็จะสองสี่ สองเจ็ด สองแปด ถ้าหกมาก็จะเป็นหกหนึ่ง หกสอง และหกแปดนะคะแปดสองหกแปดเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ ขนมเล่าเด้อว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะ เด่นสี่ห้าหกว่าสั่นสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่หกห้าหกสี่เจ็ดห้าเจ็ดมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดดีบอกว่าฟาดแขนแขนห้าแปดตัวเดียวเนาะค่ะเจ็ดห้าแปดว่าสั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อ เป็นแนวทางของอัน เอ่อของ เอ่อเก้าเงินเก้าทองนะคะ พี่น้องคะเก้าเงินเก้าทองเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นสองกับหกฟันสองเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเอ่อ เน้นสองสี่สี่สองแล้วก็สองสามสามสองเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เด้อมื้อนี้ยายไพ่มาบ่คือหมู่พี่น้องคะเด่นหนึ่งกับเก้าว่าซั่นเนาะจ้าสามตัวเจ็ดสองเก้าว่าซั่นเนาะหนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งเก้า สี่สองแปดเลขวินมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อ เป็นแนวทางของ ดังเมซ่ายนะคะ พี่น้องคะเด่นสอง สาม สี่ว่าซั่นชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางของดังเมซ่ายเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะ พี่น้องคะแอดปูนะจ๊ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นสองกับเจ็ดฟันสองนะคะ เม็ดเดียวสอง เจ็ดอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อศิษย์หลวงพ่อโสธรนะคะเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ เน้นสี่ศูนย์กับห้าศูนย์เนาะประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแม่น้องแซมว่าซั่นพี่น้องคะแม่น้องแซมเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นสามสอง สามห้า เก้าศูนย์ สามสี่ ศูนย์หก สามหก สามหกสี่ สามศูนย์หก และอ่าแปด แปดหกศูนย์นะคะเออแปดหกสองเอ้ยห้าหกสองเว้ยต่อไปเลยจ้าแนวทางของเอราชนกมื้อนี้เอราชนกหน่อยเนาะห้าศูนย์ สองสี่ สี่โตเพิ่นเนาะแล้วก็สองสี่ ห้าสี่ ห้าศูนย์เนาะจ้า สามโตเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเอราชนกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หน่อยนะคะพี่น้องเอาให้เต็มเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังบ่สิเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มีสองหาเด้อพี่น้องนะคะยายไพขอเตือนว่าเพิ่นไม่มีสองห้าเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าล็อกฟังลาวว่าซั่นเน้นหนึ่งสองกับสี่สองอุ้ยยายไพ เราไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางตามลาวสร้างคมมาสั่นพี่น้องคะเด่นหาเนาะห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้าศูนย์ว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็แคปหน้าจอจวดจะได้ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะจ๊ะแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะหลายตัวยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะ ของเซียนรุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแม่นบนนะคะ อาจารย์แม่นบนว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นมีสามตัวและสี่โตสองโตเนาะจ้ะ แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะ หกสามเจ็ดสามบ่พี่น้องต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แอดไตฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดไตฟ้าบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่เด่นสองเนาะจ้ะ อ่าสองศูนย์ สองสี่ สองหก และสองแปดสำหรับแนวทางแอดไตฟ้าเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของเอ่อแอดเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง แอดเมทัศโยธินนะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนาะจ้ะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนานะคะ เด่นสามเจ็ดสามอ่าสามเจ็ดสองแปดและสองเจ็ดเนาะค่ะสามเจ็ดสองแปดเน้นๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางวัดใจคนมักเลขว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าตามเล่ามื้อนี้ว่าสั่นวัดใจหนึ่ง หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวปิดท้ายด้วยแนวทางของอ่าแอลเดนนะคะ เด่นสองกับสามเนาะสองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหกมักกระจวดนะคะ พี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า